ผมหันไปมองเบาะหลังรถ เพราะได้กลิ่นเหม็นโชย ผ้าผืนนั้นมันกลับมาอยู่เหมือนเดิม แต่คราวนี้ไม่ได้กองไว้ ผ้ามัดอย่างเรียบร้อย เห็นเป็นรูปร่างคน สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีเรื่องราวสุดหลอนที่ผู้เล่าได้เจอในระหว่างที่ได้ขึ้นรถของเพื่อนที่ทำงานกู้ภัย และเรื่องราวสุดหลอนดังกล่าวยังได้ติดตามมาหลอกหลอนเขาถึงที่บ้าน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ผู้เล่าได้เล่าไว้ดังนี้ครับ วุฒิเพื่อนของผมเป็นอาสากู้ภัย ทำงานหามรุ่งหามค่ำ แต่วุฒิก็ยินดีที่จะทำแบบนั้น เพราะแฟนสาวของมันเคยประสบอุบัติเหตุ เรียกกู้ภัยแล้วไม่มีใครอยู่ใกล้ เนื่องจากวันนั้นทั้งสองไปพักผ่อนไกลจากตัวเมือง กว่าความช่วยเหลือจะมาถึง แฟนก็ตายไปต่อหน้าต่อตา วุฒิจึงรู้สึกผิดมาตลอดที่พาแฟนไปเที่ยวไกลขนาดนั้น และตั้งแต่นั้นมา มันก็ตั้งปณิธานเอาไว้ว่า จะช่วยเหลือคนอื่นให้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้ เพื่อเป็นการบรรเทาความรู้สึกผิดในใจ รวมถึงอุทิศบุญจากการช่วยเหลือคนอื่นให้เธอ การนัดเจอกับวุฒิต้องรอวันหยุดเท่านั้น หรือถึงจะวันหยุด แต่ถ้ามีเรื่องด่วน มันก็ไปอยู่ดี มีหลายครั้งที่ผมกับไอซี เพื่อนอีกคนที่ต้องไปส่ง พอเสร็จงาน มันเอารถกู้ภัยไปเก็บ ไม่ผมคนใดคนหนึ่งก็ต้องไปรับ แต่ก็อย่างว่า เพื่อนทำความดี ช่วยเหลือคนอื่น ทุกวันนี้เราเลยรับส่งมันจนเป็นเรื่องปกติ แต่มันก็มีหลายครั้งเหมือนกันที่ไม่ปกติ ถ้าผมเจอเรื่องด่วน แล้วมันเสร็จงานผ่านมาทางที่ผมอยู่ มันก็ให้ผมขึ้นรถกู้ภัยมาเลย แต่ก็ไม่เคยใช้อภิสิทธิ์เปิดไฟขอทางอะไร เพียงแต่ว่าการที่ผมนั่งรถขนศพ ผมก็รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมไม่เคยเจอผีในรถกู้ภัย แต่วุฒิเคยเจออยู่หลายครั้ง มันเอามาเล่าหน้าตาเฉยด้วย วิญญาณส่วนมากไม่ได้มาทำร้าย แค่มาปรากฏตัวเฉยๆ บางคนไม่รู้ว่าตัวเองตายไปแล้ว บางคนวิญญาณเร่ร่อนไม่รู้จะไปไหน มีแค่ผีตายโหงนั่นแหละ ที่จะเฮี้ยนหน่อย แต่วุฒิก็ทำใจกล้าเอาไว้ตั้งแต่แรก ทั้งยังห้อยพระดี มันก็เลยไม่กลัว มีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมกับซีไปทำธุระนอกเมืองด้วยกัน วันนั้นฝนตกหนักมากจริงๆ รถของเราก็ถลายลงข้างทาง ซีได้รับบาดเจ็บถึงขนาดหัวแตก แขนก็ดูท่าจะหัก ขาบวมผิดรูป ส่วนผมเจ็บระบมทั้งตัว ผมโทรหาวุฒิทันที โชคดีมากที่มันก็มาทำงานแถวนี้ มันบอกมีอุบัติเหตุหลายเคสเพราะฝนตก มันอาสาแวะมารับ เพราะตอนนั้นมันมืดมากแล้ว ไม่อยากอยู่แถวนั้นกันแค่สองคน ผมรู้สึกดีใจมาก แต่วุฒิไม่ได้บอกว่าอุบัติเหตุที่มันเพิ่งไปมานั้น มีคนตายหนึ่งคน แล้วศพก็ห่อผ้าเรียบร้อยอยู่หลังรถ ตอนผมกับไอซีเห็นศพ เราขาสั่นและไม่กล้าขึ้นไป ศพนั้นแม้จะมองไม่เห็นว่าสภาพเป็นอย่างไร เละแค่ไหน แต่มันก็น่ากลัวอยู่ดี จนกระทั่งวุฒิคะยั้นคะยอให้รีบขึ้นรถ ไม่งั้นได้เปียกและหนาวตายกันหมด พวกเราก็จำใจขึ้นไปนั่ง พอถามว่ากู้ภัยคนอื่นไปไหนกันหมด วุฒิบอกว่าได้รับแจ้งไปที่อื่น เลยพากันไปหมดแล้ว อันนี้แค่ขนศพ ทำคนเดียวได้ มันเลยอาสามาเอง รถขับไปได้สักพัก ด้วยสภาพฝนเทกระหน่ำ ผมเบือนหน้าหนีศพ แกล้งมองหน้าต่าง ส่วนไอซีก็จ้องศพตาไม่กระพริบ ผมก็ถามว่าจ้องทำไม มันก็บอกว่า เผื่อศพลุกขึ้นมานั่ง มันจะได้เห็นก่อน แล้วเผ่นหนีทัน ไอ้นี่ก็พูดไปเรื่อย รถวิ่งอยู่บนถนนขนาดนี้ จะกระโดดได้ยังไง มันบอกว่ายังไงก็โดด ดีกว่าโดนผีหักคอ ผมนี่อยากจะตบปากมันซะจริง นั่งมาอีกหน่อย วุฒิก็จอดรถ ผมชะโงกหน้าออกไปดู เห็นมันยืนคุยกับผู้ชายคนหนึ่งกลางสายฝน จากนั้นก็เดินมาเปิดประตูด้านหลัง ผมถึงได้เห็นชัดๆว่าเป็นลุงแก่ๆสวมเสื้อสีแดง กางเกงขาสั้น ท่าทางดูไม่ค่อยดี เหมือนกับคนป่วยหนัก ลุงบอกว่าอยากกลับบ้าน อยู่ไม่ไกลจากที่นี่เท่าไหร่ วุฒิก็อาสาจะไปส่ง พวกเราขยับที่ให้แกนั่งฝั่งตรงข้าม แล้วออกเดินทางกันต่อ ฝนเริ่มซา ทำให้มองเห็นถนนด้านนอกอีกครั้ง ผมนั่งมองก่อนจะเอะใจ เมื่อเห็นว่าข้างทางที่ขับผ่าน มันเหมือนกับเมื่อห้านาทีที่แล้วไม่มีผิด ราวกับวุฒิขับวนไปมาบนถนนเส้นเดิม ทั้งที่เราก็มุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเดียว ผมบอกซี ซีเลยเคาะกระจกบอกวุฒิอีกที มันถึงได้เอะใจขึ้นมาบ้าง และก็เปิด จี พี เอส เพื่อความชัวร์ ถึงอย่างนั้นเราก็ยังขับวนมาที่เดิมอยู่ดี ลุงชะเง้อคอมอง บอกว่าใกล้จะถึงบ้านแกแล้ว ส่วนวุฒิก็บอกว่า นี่มันกำลังขับย้อนกลับมาทางเดิม ตรงที่รับศพคนตายชัดๆ ไอซีหน้าซีดเผือด กระซิบกับผมว่าหรือที่เราขับวนไปวนมา เพราะโดนผีที่นอนอยู่นี่เล่นงาน คราวนี้ผมด่ามันให้หุบปาก จนลุงหัวเราะออกมา พลางถามเราว่ากลัวผีหรือไง พอเราบอกกลัว แต่ก็บอกว่าไม่ต้องกลัว ไม่ได้จะทำอะไร ตอนนั้นเราก็งงๆกับคำพูดของแกมาก แต่ไม่ทันได้ถามอะไร แกหันไปเคาะกระจกบอกวุฒิว่าถึงแล้ว วุฒิลงมาเปิดประตู ฝนหยุดตกพอดี ทำให้เราพอจะมองเห็นบ้างในยามค่ำคืน และผมก็เห็นว่าวุฒิหน้าซีดขาวราวกับกระดาษ ขณะเปิดประตูให้ลุงกระโดดลงไป ผมถามว่าเป็นอะไร มันก็ส่ายหน้า บอกแค่ต้องรีบไป และกำลังจะปิดประตู อยู่ดีๆศพก็เด้งตัวพรวดลุกขึ้นมานั่ง พวกเราร้องกันเสียงหลง ผมกับไอซีกอดกันกลม เสียงหัวเราะเยือกเย็นดังขึ้น ผมชะเง้อหน้าออกไปมองต้นเสียง เห็นลุงยืนหน้าเละอยู่ท้ายรถ ลุงคือศพที่อยู่กับเรามาตลอดทาง แล้วศพก็นอนลงไปตามเดิม ลุงโบกมือลา ปากอ้าค้าง เลือดไหลนอง ผมทนไม่ไหว เอาผ้าที่อยู่แถวนั้นมาคลุมโปง จะได้ไม่ต้องเห็นศพ ไอซีก็เข้าตามมาด้วย พลางตะโกนให้วุฒิออกรถโดยด่วน พวกเรามาถึงโรงพยาบาลในสภาพรอแร่ ต่างหวาดกลัวไปตามๆกัน ผมเอาผ้าออก รีบกระโดดลงจากรถ ให้เจ้าหน้าที่มาจัดการเรื่องศพเอง พอดีกับที่ประกันโทรมาเรื่องรถที่ผมจอดทิ้งไว้ ผมเลยไปจัดการเรื่องเคลมประกัน เสร็จแล้วก็กลับมาสมทบกับซี แล้วคุยกันว่าจะต้องไปทำบุญ อาบน้ำมนต์ชุดใหญ่ ดีไม่ดีจะพากันนอนไม่หลับ คืนนี้มันเลยจะมานอนบ้านผมด้วย วุฒิก็หัวเราะ บอกว่าเรากลัวขึ้นสมองเกินไป ก็เห็นอยู่ว่าลุงไม่ได้ทำอะไร แกแค่ขอติดรถกลับไปยังจุดเกิดเหตุ สงสัยวิญญาณออกจากร่างโดยไม่รู้ตัว มารู้อีกทีแต่กลับไม่ถูก จนต้องนั่งมากับศพตัวเองให้รู้แล้วรู้รอด ผมด่าที่มันไม่ยอมดูดีๆก่อน ที่จะรับใครขึ้นรถ มันบอกว่าตอนไปเก็บศพ เพื่อนเป็นคนห่อศพ มันทำอย่างอื่นอยู่ เลยไม่เห็นหน้าผู้ตาย ปกติถ้าฝนตกหนัก แล้วมีคนมาโบกรถ ยังไงก็ต้องจอดช่วยเหลืออยู่แล้ว ผมกับไอซีเตรียมตัวกลับบ้าน วุฒิเดินมาส่ง ก่อนจะเห็นว่าผ้าผืนสีขาวที่ผมเอามาห่ม มันกองอยู่ยี่ ผมจะไปพับให้ พอมันรู้ว่าผมเอาผ้าผืนนี้มาทำอะไร มันก็ทำหน้าตกใจยกใหญ่ ผมซักไซ้ให้มันบอกมา ในที่สุดมันก็ยอมพูดว่า นี่คือผ้าห่อศพ เอาไปห่มกันได้ยังไง ผมกับซีกลับบ้านโดยไม่กล้าพูดอะไรแม้แต่คำเดียว มาถึงเราก็อาบน้ำ สวดมนต์ ยังไม่อยากนอนหลับ กลัวสิ่งที่อาจจะออกมาเมื่อทุกอย่างอยู่ในความมืด แต่สุดท้ายก็ต้านทานความเหนื่อยล้าไม่ไหว และเคลิ้มหลับไปในที่สุด เสียงเคาะประตูกระจกชั้นล่าง ปลุกให้ผมตื่นด้วยความงงงวย หันไปมองนาฬิกาบอกว่าเวลาตีสอง ไม่น่ามีใครมาหาเวลานี้ ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู เผื่อจะมีข้อความจากวุฒิ แต่ก็ไม่มี ขณะที่เสียงเคาะนั้นยังดังอยู่ ผมจึงลุกขึ้น เดินผ่านเพื่อนที่นอนขดตัวบนโซฟาลงไปข้างล่าง ผมเปิดไฟหน้าบ้าน ก่อนจะมองออกไป แต่ก็ไม่เห็นใคร ผมกลับขึ้นมาข้างบน เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ผมไม่ลงไปดู มันมีลางสังหรณ์แปลกๆ ก็เลยเดินกลับเข้าห้อง พอมาถึง ไอ้สี่ตื่นอยู่ก่อนแล้ว มันเปิดโคมไฟ และถามว่าผมลุกไปตั้งแต่ตอนไหน ผมบอกว่าเกือบสิบนาทีแล้ว ตอนนั้นสีทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ ถามว่าถ้าผมไปนานขนาดนั้น แล้วคนที่มากระซิบเรียกชื่อมันเมื่อกี้คือใคร ซีบอกว่ามีคนมากระซิบข้างหู พร้อมทั้งหายใจใส่ กลิ่นลมหายใจเหม็นมาก จนมันตื่นขึ้นมา พอมองไปรอบห้อง เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มยืนอยู่ตรงประตู มันก็เอ่ยปากเรียกชื่อผม แต่ผมไม่ขานรับ มันคลานไปเปิดโคมไฟที่โต๊ะข้างเตียง แล้วเงาที่เห็นก็หายไป พอได้ฟังแบบนั้น ผมเลยเล่าเพิ่มไปอีกว่า ได้ยินเสียงเคาะประตูหน้า เดินลงไปไม่เห็นใครเหมือนกัน ซีสรุปทันทีว่าผีตามมาหลอกอีกแล้ว เราเปิดไฟให้สว่างเข้าไว้ และพยายามข่มตานอน เพราะถ้าไม่นอน กลัวจะเห็นอะไรที่ไม่อยากเห็นเข้าอีก คืนนั้นผ่านไปโดยไม่มีอะไรหลอนเพิ่ม ผมเดินสโลเสยลงมาที่ห้องครัว ตั้งใจว่าจะมาหาอะไรกินก่อนไปวัด ผมรูดม่านหน้าต่าง แล้วชะโงกตัวมองออกไปทางหน้าบ้าน มีผ้าสีขาวๆกองทิ้งไว้ตรงนั้น ตอนแรกผมคิดว่าเป็นผ้าคลุมรถ หรือของบ้านข้างๆปลิวมาตกใส่ จึงเดินออกไปดูโดยไม่คิดอะไร พอได้มองมันชัดๆ ผมเกิดความรู้สึกว่ามันเหมือนผ้าห่อศพ ผืนที่ไอ้วุฒิโวยวายว่าเราเอามาห่ม แม้จะไม่อยากหยิบ แต่ด้วยความอยากรู้ ผมจำต้องก้มลงไปหยิบขึ้นมาจนได้ ที่ผ้ามีรอยเปื้อนเลือดและน้ำเหลืองเต็มไปหมด ทั้งที่เมื่อวานมันก็ไม่มี ผมโยนทิ้งด้วยความตกใจ รีบวิ่งกลับเข้ามาล้างมือ เจอซียืนอยู่พอดี มันทำหน้าช็อกตาตั้ง มองผมไม่เลิก ผมถามว่ามีอะไรอีก มันบอกว่าเห็นผมยืนอยู่กับใครบางคน กำลังก้มมองกองผ้าเปื้อนเลือดด้วยกัน ผมรีบลากเพื่อนไปวัด โดยขนผ้าผืนนั้นไปด้วย จะได้กำจัดมันให้รู้แล้วรู้รอด ระหว่างทาง ซีโทรเล่าเรื่องทั้งหมดให้วุฒิฟัง วุฒิบอกว่าเป็นไปไม่ได้ ในเมื่อเมื่อวานมันเป็นคนเก็บผ้าไปเองกับมือ ผมยืนยันว่าผ้านั่นมันอยู่หน้าบ้านผม ตอนนี้กำลังจะเอาไปทิ้ง วุฒิจะไปเช็คให้ว่าใช่ผืนเดียวกันไหม ผมก็ได้แต่เอออ แต่ผมมั่นใจว่าใช่แน่นอน ผีมันถึงได้ตามเรามา วัดที่เราเลือกก็คือวัดใกล้บ้าน เราไม่กล้าไปไกล โดยมีผ้าห่อศพวางอยู่ข้างหลัง แถมระหว่างทาง ผ้าก็ส่งกลิ่นโชยเหม็นเน่าจนแทบหายใจไม่ออก เมื่อมาถึงวัดแล้ว ซีก็หอบหิ้วผ้าไปไว้ตรงโคนต้นไม้ ที่คนอื่นเอาของแตกหักเสียหายมาวางไว้ ส่วนผมกำลังจะทำความสะอาดเบาะ พอเห็นรอยเลือดกับน้ำหนองไหลเปื้อนเบาะลงมาถึงพื้น ผมก็วิ่งแจ้งเข้าไปหาหลวงพ่อ หลังจากทำบุญและฟังหลวงพ่อท่านแนะนำในการรับมือกับความกลัวต่างๆนานา ซีอาสาจะเป็นคนเช็ดรถให้ จากนั้นพวกเราก็กลับบ้าน ระหว่างทางกลับเราเกิดเอะใจกันขึ้นมาว่า ลุงคนนั้นก็เพิ่งตายเมื่อคืน แล้วไอ้วุฒิก็ไปรับศพมา ทำไมน้ำเหลืองน้ำหนองศพไหลเร็วจัง หรือว่าไอ้ที่มาหลอกเราจะไม่ใช่ผีลุง วุฒิโทรมาบอกเรื่องผ้าห่อศพพอดี มันบอกว่าผ้าหายไปจริงๆ และผ้าไม่ใช่สำหรับห่อศพของลุงคนเมื่อวาน มันเองก็เพิ่งรู้เหมือนกัน มันไม่ใช่คนเก็บแต่แรก ตอนนี้พวกผมน่าจะโดนตามเพราะไปเอามาห่ม มันสั่งให้อยู่แต่ในบ้านก่อน ห้ามออกไปไหนทั้งนั้น เสร็จธุระแล้วจะเอาพระมาให้ แล้วก็ทำพิธีขอขมาให้วิญญาณเลิกตามติด ยังไม่ทันถึงบ้านก็มีเรื่องเกิดขึ้นอีก ผมหันไปมองเบาะหลังรถ เพราะได้กลิ่นเหม็นโชย ผ้าผืนนั้นมันกลับมาอยู่เหมือนเดิม แต่คราวนี้ไม่ได้กองไว้ ผ้ามัดอย่างเรียบร้อย เห็นเป็นรูปร่างคน ผมไม่รู้ว่าตัวเองตาฝาดไปหรือเปล่า แต่ไม่กล้าบอกไอ้ซี เพราะมันขับรถ ถ้าหากมันคุมสติไม่ได้ เราได้กลายเป็นศพตามไปแน่ ผมนั่งตาแข็ง เหลือบมองข้างหลังอีกรอบ คราวนี้โล่งใจ ไม่มีอะไรน่ากลัวให้เห็น เรานั่งรอวุฒิอย่างใจจดใจจ่อ มันขอเลื่อนเวลา บอกว่าจะมาดึกหน่อย แสงแดดของวันนั้นหมดไป เรารีบกินข้าว อาบน้ำ นั่งอยู่ด้วยกันในห้องนั่งเล่น วุฒิก็ยังไม่มาอีก ซีบอกว่าเหนื่อยมาก รู้สึกเพลีย จะขอขึ้นไปนอนก่อน ถ้าวุฒิมาแล้วปลุกด้วย ผมรับคำแบบไม่คิดอะไรมาก นั่งดูทีวีไปเรื่อยเปื่อย แต่คิดไปคิดมา เอางานลงมาทำจะดีกว่า พรุ่งนี้ต้องไปออฟฟิศ จะได้ไม่เสียเวลามาก ผมเดินขึ้นไปชั้นบน มาหยุดยืนอยู่หน้าห้อง ก็ได้ยินเสียงกุกกัก เสียงของตกบนพื้นระเนระนาด จึงรีบเปิดประตูเข้าไป ภายในห้องมืดสลัว มีแค่แสงจันทร์ส่องเข้ามา มีเงาคล่อมอยู่บนสิ่งที่กองอยู่กับพื้น ซึ่งมีขนาดไม่ต่างจากเงานัก คล้ายร่างคนอีกคนดิ้นไปมา พร้อมเสียงร้องอูอี เงานั้นทำท่าเหมือนกำลังบีบคอ ผมรีบเปิดไฟ วิ่งไปกลางห้อง เพื่อจะดูให้แน่ชัดว่ามันคืออะไรกันแน่ ไฟกระพริบหลายครั้งกว่าจะติด เงาได้หายไปแล้ว ผมมองสิ่งที่กองอยู่กับพื้นด้วยความตกใจ มันคือศพที่ถูกห่อเอาไว้ด้วยผ้าขาว แต่ห่อตรงส่วนใบหน้าอย่างไม่เรียบร้อยดีนัก ผมกล้ากล้ากลัวกลัว เอื้อมมือไปแหวกผ้าออกมาดู ก็เห็นใบหน้าของมิสซี นอนสงบนิ่งซีดขาว ราวกับศพที่ตายมาแล้วหลายวัน ตอนนั้นผมผงะถอย คิดว่าจะเอายังไงดี กลับไปใช้มืออังที่ใต้จมูก ก็พบว่ามันยังหายใจอยู่ ผมจึงคลายความกลัว เขย่าเรียกเพื่อนเต็มแรง สี่ลืมตาโพลงขึ้นมา สูดลมหายใจเข้า เหมือนกับคนที่ไม่ได้หายใจมานาน พยายามจะลุกขึ้นนั่ง ท่าทางหวาดกลัวกับอะไรบางอย่าง จนต้องยึดร่างผมไว้แน่น วุฒมาถึงพอดี ผมจะลงไปเปิดประตู แต่ว่าซีไม่อยากอยู่คนเดียว ผมช่วยมันออกมาจากผ้าห่อศพ เราสองคนวิ่งลงบันไดบ้านเร็วจี รีบเปิดประตูให้วุฒเข้ามา แค่เหยียบเข้ามาก้าวแรก มันก็รีบยกมืออุดจมูก อดทนเดินตรงไปหาผ้าเจ้าปัญหา โดยที่เราไม่ต้องบอกว่าอยู่ที่ไหน เมื่อจัดการกับผ้าเสร็จแล้ว เอาสายสิญจน์ผูกเรียบร้อย วุฒหันมาถามซีว่าเป็นอะไร สภาพดูไม่ได้เลย ซีก็ถือโอกาสเล่าว่า ตอนที่มันนอนอยู่ในห้องคนเดียว กำลังจะเคลิ้มหลับ อยู่ๆก็รู้สึกขยับไม่ได้ แน่น อึดอัดหายใจไม่ออก ตอนแรกคิดว่านอนดิ้นจนผ้าห่มพันตัว มันพยายามจะดึงออก แต่ก็ไม่เป็นผล ยิ่งดิ้นก็ยิ่งรัดแน่น กลิ่นผ้าเหม็น ทำให้มันรู้ว่านี่ไม่ใช่ผ้าห่ม แล้วยังมีคนมานั่งทับอก ไม่ยอมให้มันร้องขอความช่วยเหลือ หรือดิ้นออกไปง่ายๆ โชคดีที่ผมเดินเข้ามาในห้องพอดี ไม่อย่างนั้น ผ้านี้คงจะได้ห่อศพของมันจริงๆ มันจริงๆ